ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องน้อยยินดีเข้าช่องนัท Channel อีกเช่นเคยพี่น้อง วันนี้เราจะพาพี่พี่น้องมากิน ห่อหมกปลานิลพี่น้อง หมกปลานิล หมกปลานิลพี่น้อง กับแกล้มก็จะมี กาดขาวลวกเนาะแล้วก็ หยังวะผักชู กะหล่ำนั่นเองเนาะ กะหล่ำลวกพี่น้องกับมะระลวกคือเก่ามีแต่ของลวกๆพี่น้องมื้อนี้ มาพี่น้องมา นี่ อันนี้ก็ต้ม อันนี้ก็หมกปลานิลพี่น้องห่อหมกปลานิล กับติ๊บเขา อุ้ย โอ้ยพี่น้องเขามาพี่น้องมา เพื่อนๆพี่ๆเข้ามาแล้วก็ มากระไลถึกใจกระแชแหน่เนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้เฮานำเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาแหน่เด้อพี่น้องเด้อ จะได้ก็ขอขอบคุณขอบใจเนาะที่เข้ามาติดตามรับชม อ่ะมาพี่น้องมา อืม หมกนี่เฮาใส่ข้าวเบื่อนำเลยพี่น้อง ห่อหมกปลานิลแบบบ้านๆพี่น้อง อืม คักๆพี่น้องเอ้ย ยังฮ้อนอยู่ อืม จะได้กะ ขอบมกขอบใจพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิป ช่องนัท Channel เนาะพี่น้องเนาะ มักกะได้ถึกใจก็แชร์เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ขอหยุดคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี